วันนี้มีรถเข้ามาเปลี่ยนยางที่ WeCare นะคะ เราเลยอาสาพาทุกคนไปดูกันว่าเปลี่ยนยางที่นี่เขาทำอะไรให้เราบ้างไปดูกัน แล้วยางที่ลูกค้าเลือกนะคะ จะเป็น Hankook นั่นเอง แล้วจะบอกว่ายางที่เนี่ยยางแบรนด์ชั้นนำรับประกันยางปีใหม่ ทุกรุ่นทุกยี่ห้ออีกด้วย
ขั้นตอนนี้พี่ช่างกำลังถอดยางเก่าออกให้
อันนี้คือยางเก่าที่พี่เขาถอดออกมา สามารถเทิร์นได้สูงสุด สี่ร้อย บาทด้วย
ขับครบทุก หนึ่งหมื่น กิโล มีสลับยางให้ด้วย
ขั้นตอนต่อไปนี่เลยนำยางมาถ่วงล้อให้แบบนี้
ก็จะ อันนี้พี่เขาใส่ยางเข้าไปแล้วยางใหม่ครบทุกสี่เส้น อันนี้คือเช็ครถยนต์ สามสิบ รายการ อันนี้พี่เขากำลังเช็คแบตเตอรี่ให้ เช็คน้ำมันเบรก
ต่อมาตั้งศูนย์เขาก็จะเอารถขึ้นให้แบบนี้
แล้วก็ใส่เครื่องตั้งศูนย์ให้ครบทั้งสี่ล้อ จากนั้นเขาก็รถมาล้างแบบพรีเมียม ล้างตั้งแต่ล้อ ขัดถูให้รอบคันแบบนี้นั้นก็ล้างโฟมออกให้แบบนี้
จาก
แล้วก็เช็ดคราบน้ำออกให้
จากที่เขาล้างรถแบบพรีเมียมเช็ดถูให้เราเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะเอารถมาสปาภายใน
ต่อต่อนำรถมาพ่นสารป้องกันหนูและแมลง สตีมช่องแอร์เพื่อลดกลิ่นเหม็นอับ และพ่นฆ่าเชื้อห้องโดยสารให้ด้วยภายในยังดูดฝุ่นให้ทั้งคันรถ
ส่วน
แล้วยังพ่นเคลือบยางดำ
เติมน้ำยาเช็ดกระจกและเคลือบกระจกกันน้ำเกาะลูกค้าสามารถชำระผ่านบัตรเครดิตได้
และ
ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนเลย
ตอนนี้ทางวีแคร์มี
มีสองสาขานะทุกคน สาขาที่เราอยู่ตอนนี้คือสาขาบางนาซอยลาซาน และอีกสาขาหนึ่งสาขานวมินทร์หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถ้าใครสนใจโปรยางหนึ่งแถมหนึ่งราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับสิทธิ์จองโปร แอดบ้านเขียว แอท wecare dot auto เท่านั้น